ใครก็ตามที่เข้ามาดูเรานะคะ ระวังผีแล้วโอ้ยโอ้ยตกใจโอ้ยตกใจโอ้ยตกใจ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมผีกัน เออเขาบอกว่ากลัว น่ากลัวแบบ เฮ้ยมันไม่ใช่ปะวะ เออมันไม่น่าน่ากลัวหรอก เราจะทำตามสัญญาเฮ้เราก็ทำตามเนอะใช่ วันนี้จะมาเล่นเกมผี Five Nights at Freddy's ชื่อช่องอยู่หน้าไบโอนะคะ ใครโทรมา ใครโทรมาไม่รับหญิงหญิงหญิง เอ๊ะเราจะหญิงนะวันนี้ เออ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 เป็นการเล่นเกมผีที่ดูแบบ โอ้ น่ากลัวมาก วันนี้ก็จะมาเล่นเกมผีกันนะ ชื่อเกมชื่อว่า Five Nights at Freddy's ครบ สิบห้า นาทีละไปครับ โอเคครับ ทุกคนถามว่า เราวางสายแล้วมันจะโทรมาทำไมวะเนี่ย อืม อ่ะ ก็เดี๋ยวทุกคนก็ โอ้ยเฮียชิก้าหายอุ้ยตกใจ ชิก้าหายอะ ชิก้าแบบน่ากลัวมากจริง เพื่อนอิชิก้า อิชิก้าหาย ทุกคนชิก้าแบบน่ากลัวมากอะไรเงี้ยแบบ ทุกคนเดี๋ยวให้มันถึงตีหนึ่งก่อนละกันเนาะอืม ทุกคนเราจะเล่นคืนเดียวผ่านคิดปะ ยังมันยังอยู่มันยังอยู่อิชิก้ายังอยู่นะคะอืม ฉันไม่มีวันกลัวแกหรอกเออชิก้ายังอยู่นะเพื่อน นะคะเพื่อนก็ อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า อกไก่ต้องมีคนหมัก นะคะอก โอเคครับโอเคครับโอเค ทุกคนเรากลัวผีมากเลยตอนนี้เหลือใครบ้างเนี่ย โอเคเหลือกันอยู่แค่นี้ใช่ไหมอ่าโอเคอยู่กันสองคนมีแค่เธอกับเรา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ยมาก เพื่อนเรากลัว <coughs> มึงมันจะมาแห่กูปะเนี่ย ตาเอ๋ โอ้โหมันอยู่นี่ เพื่อนเรากลัวว่ะ อุ้ยเพื่อนมันน่ากลัวมากอ่ะ คืนสองก็สยองแล้วเพื่อนโอ้ เชียเชียเชีย มึงไปยังวะ โอเคเพื่อน มึง เอ้ย เอ้ย เพื่อนจ๋า เพื่อนเราขอยังไม่อ่านคอมเมนต์ขอยิงแป๊บนึง โอ้ ปิดนะ ปิดนะ ไม่ ไม่รู้แล้ว แห่ อย่า อย่าแห่ดิกลัวอยู่ คนนี้ก็กลัวอยู่อย่า นี่ไง มันอยู่แล้ว มันอยู่อยู่ คนเราต้องรอมันหนีนะ ทุกคนหาอิชิก้าไม่เจอ โอ้ยเพื่อน ไปแห่ห้องอื่น มันยังอยู่อ่ะเพื่อน โอ้ยหมีมองทำไมมันเฮี้ยนจังวะ โอ้โห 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 โอเคเพื่อน โอเค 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 มันยังอยู่นู่น เพื่อนเราเนอะอยู่คนเดียว เล่นเกมผีคนเดียวเหรอ ไม่เอานะเพื่อน เฮ้ย ตกใจ อีเฟดดี้คือเฟดดี้นายต้องฟังชนะตานายต้องอย่านะจ๊ะ นายต้องอย่า อย่ามา โอ้ย เชี่ยแล้วไง เฮ้ยเพื่อน ยังไงดีอ่ะ โอ้ย ที่เงียบเนี่ยไม่ใช่อะไรกลัว มึงอยู่ไหนกันก่อน อิชิก้าเอาอิชิก้ามา อิชิก้าอยู่นู่น อิชิก้ามันอยู่นู่นนะ <gasps> อิชิก้าอยู่นู่น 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 เพื่อนน่ากลัวนะ น่ากลัวนะจริงๆ มันอยู่นู่นนั่นอยู่นู่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน มันสลับกล้องแล้วว่า เพื่อนเรากลัว สัตว์ปิดเลย โอ้ยเพื่อน <laughs> โอ้ยชิก้างอยู่ที่เดิม นาย นั่นไงมันอยู่ตรงนั้นจริงด้วย นี่อันนี้ยังง่ายอยู่ง่ายอยู่ เดี๋ยวคืนสาวแล้วมึงเอ้ยนรกนรกบนดินแท้ๆเอามันไปแล้ว ยังไปอยู่นู่นไปอยู่นู่น ทุกคนอีกสองชั่วโมง โอ้ยเพื่อนเราต้องระวังเราต้องดูฟอกกี้นะฮะแต่ว่าฟอกกี้มันไม่น่าจะออกหรอกมั้ง สวัสดี ตอนนี้กลัวนะ กลัวนะจ๊ะ มึงอยู่นะไม่เลยนะไม่ต้องมานะไม่ต้องมาเด้อจะบอกให้อันนี้คือเราจะได้รอบเดียววุดวุดวัดวัดเลยนะโอเคปะ อ่า เอาเหี้ยแล้วไง เอาเหี้ยแล้วไง อ๋อนี่อยู่นี่นี่อยู่นี่ อุ้ยตีห้าแล้วมึงตีห้าแล้ว ตีห้าแล้วจ้ะ โอ้เพื่อน ไม่ละขี้เกียจ อ๋อ ชิก้าหาย เหยียดแม่ เหยียดแม่มึง ชิบหายเปลี่ยนตำแหน่งแล้วเพื่อน โอ้โหปิดก่อนเลยสัตว์ไม่เอา อีตีนอีตีนกบนั่นไปแล้ว โอ้ ชิก้า Oh my gosh Oh my gosh Why มึงมันค้างอ้า มึงกลัวฮะเออ เออ อ่า อ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนอ๋อ โอ้ยเรากลัว อ่า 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 ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะรอบเดียวผ่านเป็นไงล่ะเออ โคตรเกลียดตัวเองเลยอ่ะ อืมโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะ เฮีย รอบเดียวผ่านอ่ะอุ้ยแบบ เฮ้ย เฮ้ยคือมันดีอ่ะมันดื้ออ่ะเพื่อนไปแล้วบ๊ายบาย